สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
สวัสดีครับ พบกับรายการคุยอย่างเสรีกับดร.เสรีนะครับ ผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับ วันนี้มาเขินๆหน่อย มันดูหล่อเป็นพิเศษก็เลยนะ
อ๋อเหรอ
<laughs> สวัสดีครับพีทครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ คนเราเวลาจะชมนี่ก็ให้คนอื่นชมนะ
ไม่เป็นไรครับ ผมกลัวจะยาวกว่านี้ เดี๋ยวกลัว
<laughs>
ชมยันจบรายการเลย
อ๋อชมตัวเองก็ได้เนาะ
วันนี้จะมีเรื่องมาคุยกันที่ว่ากันว่าเนี่ยเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเราตอนนี้
เรื่องอะไร
หลายคนพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องรายได้ลดลง ในขณะที่เราหันไปไหนเราก็จะเจอแต่สินค้ารอบตัวเราดูเหมือนแพงขึ้น
มันไม่แพงขึ้นได้ยังไงอะตอบ เราเจอภาวะสงครามยูเครน ใช่ไหมคะ
เราเจอภาวะโควิด
ทำให้ราคาพลังงานแพงขึ้น มันก็คือต้นทุน ขณะเดียวกันเนี่ยโรงงานก็ปิดในบางโรง
ครับ
ทำให้อุปทานหรือ supply น้อย ส่วนความต้องการ demand หรืออุปสงค์มาก เมื่อมีความต้องการมากแต่มีของขายน้อยราคาก็แพงอย่างเช่นตอนนี้ที่พี่ไปเมืองนอกก็เพราะว่าเที่ยวบินมีน้อยและราคาตั๋วแพงเหลือเกิน
ใช่ครับตัวนี้แพงมากนะที่ในประเทศนะ
<coughs> ใช่ นี่คือหลักการง่ายๆนะถ้าเราเข้าใจ
ครับ
นะครับว่าสภาวะสงครามโควิดที่หลายหลายธุรกิจปิดไป supply ก็เลยน้อยลงแต่ demand นั้นยังคงที่ก็เลยทำให้แพงค่ะ
ก็เลยอยากจะให้พีทมาช่วยกันแนะนำวิธีการที่จะอยู่รอดอย่างไรในยุคที่เรียกว่าข้าวยากหมากแพง
เริ่มต้นเรื่องแรกเลย เรื่องการกิน เราลดค่าใช้จ่ายได้ด้วยเรื่องการกิน
การกินแต่มันก็ตามใจปากกันมานานแล้วนะทำไมต้องลดล่ะครับ
ใช่เราลดได้อย่างเช่น เราเลือกประเภทอาหารที่จะกิน สมมติว่าพี่ต้อมกับพี่ไปด้วยกันถ้าสมัยเรามีสตังค์เยอะๆเราก็สั่งอาหารตามสั่งที่เป็นกับข้าว3อย่างนะคะถ้าเกิดเป็นพวกที่พี่ใช้เมนูสิ้นคิดอะต้องรู้จักเมนูสิ้นคิดไหม
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราต้มยำกุ้งไข่เจียวอันนี้เขาเรียกเมนูสิ้นคิด
โอ้แต่มันอร่อยนะกินกี่ทีมันก็อร่อย
ก็มันอร่อยไงแต่พี่เรียกสิ้นคิด คือไม่ต้องดูเมนูสั่งได้
ครับ
นี่คือถ้าตอนเรามีสตังค์ แต่พอเรามีรายได้ลดลงสั่งอาหารจานเดียวค่ะของใครของมัน
อืม อา
มันก็จะถูกลงถูกไหมล่ะแทนที่จะเป็นอาหาร3จานและข้าวอีก2 จานหรือว่า 3จาน
ใช่ ได้กินเยอะ อิ่ม
ใช่ไหมเราก็เอาอาหารจานเดียวอันนี้ลดได้ยัง
อืม อืม
2ประเภทของอาหาร
ประเภทนี่คือยังไงครับ
มันมีอาหารถูกอาหารแพงไง
อืม
ถ้าต๊อบกินข้าวแกงก็จะถูกที่สุดแหละ
ข้าวแกงก็เท่าไรเองเดี๋ยวนี้10 บาทก็มีขาย15 บาทก็มีขาย
ก็ไม่รู้แหละแต่มันถูกไหมล่ะ
ก็ถูกนะ
แต่ถ้าเกิดต๊อบจะกินกระเพาะปลา ต๊อบจะกินอะไร
อืม โอ้โฮต้องมีถ้วยละชามละ35-40แล้วเดี๋ยวเนี้ย
เป็ดย่าง กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็แพงใช่ไหมล่ะ
ใช่
เราก็มาดูว่าเราจะกินอะไรที่มันถูกลง
อืม
ก็เหมือนฝรั่งขี้นกที่มาเมืองไทยแล้วต้องการประหยัดอะ
อืม
เขากินข้าวไข่เจียวข้างถนนนะ
อืมเดี๋ยวนี้ก็ที่ละประมาณ25 บาท
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นประเภทของอาหารนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ควรจะเลือกร้านที่เข้า
อืม อืม
ถ้าเราเคยเข้าแต่ร้านหรูร้านในโรงแรมนะคะ ลองกินร้านห้องแถว
ร้านข้างทาง
หรือสตรีทฟู้ดข้างทางดู
อืม
แต่ที่สำคัญทำได้แน่ๆลดเครื่องเคียงลง
ลดเครื่องเคียงลงอ้าวแต่บางอย่างมันก็ต้องใช้ขของอุปกรณ์เยอะแยะ
ไม่ใช่เครื่องเคียงพี่ว่าตรงนี้อย่างบางคนนะ
วัตถุดิบ
พอกินข้าวแกงจะต้องมีเนื้อเค็มต้องมีกุนเชียงต้องมีไข่ดาวต้องมีปลาสลิด
อามันต้องคู่กันน่ะ อา ใช่
ถึงเวลาจะประหยัดก็ไม่ต้องมีเครื่องเคียงข้าวแกงเฉยๆไม่มีกุนเชียงก็ได
อืม แต่ก็จะเปลืองกับหน่อยอะสิ
้ อะไรนะ
ก็เปลืองกับหน่อย
จะเปลืองอะไรข้าวราดแกงมันไม่เปลืองหรอกเขาราดมาแล้ว
อืม กินกับน้ำกับผักเนื้อสัตว์นิดหน่อย
ไม่จริงร้านอาหารที่เขามีเต็มที่ก็มีแต่ว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยนะสมมติว่าคนที่มีสตังค์
<chuckles> อืม อา
ก็คืออ่ะขอข้าวแกงเนื้อแล้วขอปลาสลิดตัวหนึ่ง
อืม
หรือบางคนก็อาจจะเป็นพี่นะ ขอข้าวแกงเนื้อแล้วขอไข่เค็ม2ลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเรามีสตังค์ก็ไม่เป็นไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการประหยัดลดเครื่องเคียงซะตอบ
อืม แต่จะกินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือจะลดอย่างที่3อย่างที่บอกมาเลือกอาหารเลือกร้านอาหารลดเครื่องเคียงหรือไม่ก็เป็นแบบอะไรนะกับข้าวแบบสำเร็จรูป
เราไม่สั่งกับข้าวตามสั่งเรากินอาหารจานเดียว
อา
มันถูกลงเยอะเลย
ก็เป็นวิธีการลดได้
แล้วเราก็เลือกร้าน ถ้าเมื่อก่อนเราชอบเข้าร้านเชลชวนชิมร้านเปิดพิสดารร้านมีชื่อเสียง
อา อาอันนั้นก็จะสูงหน่อยราคาเนี่ย
โอ้ถ้าเราเข้าร้านเจ๊ไฝก็จะเจอ
ไข่เจียว 1,000 <chuckles>
ไข่เจียว 1,000แหละ อย่างเงี้ย ก็จะไปเข้าร้านพวกนี้ถ้าเกิดเราต้องการประหยัดนะ
อาๆอืมแต่เราประหยัดและต้องมีความสุขกับการกินด้วยนะ
แน่นอน พี่นะตอบพี่โชคดีมากเลยนะ ถึงแม้พี่จะหาเงินได้แค่ไหนก็ตามตอบรู้ไหมว่าอาหารโปรดพี่คืออะไร
อาหารโปรดเหรอแกงกะทิ
ข้าวราดแกงต้องพูดอย่างนี้เลยดีกว่า
<chuckles> ครับ
พี่ชอบกินข้าวราดแกงที่ไม่ต้องตักใส่กงใส่ถ้วยมานะ
อา อืม
ก็คือข้าวพะแนงเนื้อข้าวแกงเนื้อข้าวผัดกระเพราเนื้อสับ
อืม
พี่เป็นคนชอบอย่างนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรอกครับไม่ต้องยุคโควิดครับพี่ประหยัดมาตั้งนานแล้วด้วยนิสัยนี้
ต่อให้แบบมีฐานะหน่อยแล้วกินข้าวคลุกไข่ต้มอย่างเงี้ยกินไหมครับ
กิน แต่มันจะไม่มีรสชาติเท่ากับผัดกระเพราหรือพะแนงหรือแกง
อืม แต่นานๆกินทีมันก็อร่อยนะ
อร่อยกินได้
ยิ่งตอนหิวๆหรือตอนแบบที่เดินทางไม่สะดวกต่อการกิน
คือถ้าเดินทางเนี่ย ที่ดีที่สุดสำหรับพี่นะ
อืม
เพราะว่าถ้ามันเย็นมันก็ยังกินได้นะ คือข้าวเหนียวกับเนื้อเค็ม
อ๋อ
นี่แหละ สมมติพี่ต้องไปไหนแล้วก็เสร็จแล้วไม่มีเวลาจะไปนั่งกินใน
อา
ร้านสิ่งที่พี่เตรียมก็คือเนื้อแดดเดียวกับข้าวเหนียวโอ้ยตอบเอ้ยกินแล้วมันมีความสุข
เอาล่ะมีความสุขแล้วรายจ่ายของเราก็จะน้อยลงแต่ต้องเป็นอย่างงี้นะไม่ใช่ว่ากินตามแบบนี้แต่ว่ารายจ่ายมันมากขึ้น
ใช่ โอ้ตอบถ้าเกิดพี่กินข้าวเหนียวกับเนื้อเค็มนี่รับรองแล้วยังพี่มีความสุขแล้ว
<chuckles> อิ่มแล้วก็ง่วงนอน
มีความสุขจริงๆ
โอเคนะเรื่องของของกินแล้วเราพอจะช่วยกันลดได้ตามรายได้ที่เรามีแล้วนอกจากการกินแล้วเราสามารถลดอะไรได้อีกครับ
อ่าฮะ เครื่องแต่งกายไง
เสื้อผ้า
คือมนุษย์ที่สิ้นเปลือง
อา
คือมนุษย์ที่ตามแฟชั่น สมมติต้องมีเสื้อเป็นลายทาง แต่ตอนนี้มันหมดยุคลายทางกลายเป็นยุคที่เป็นตารางหมากรุก
อืม
ต๊อบก็เลยเก็บไอ้ลายทางแขวนไว้แล้วก็ไปซื้อตารางหมากรุก พอต๊อบมีความรู้สึกตารางหมากรุกหมดละตอนนี้ก็ใส่จุดกันก็เลยไปซื้อเสื้อจุด
อืม
ต๊อบคิดว่าเปลืองไหมล่ะ
มันเปลืองแต่มันก็ไม่เข้ายุคเข้าสมัยนะถ้าจะเอาไอ้ยุคนั้นมาใส่ยุคนี้เนี่ย
เราก็ถือซะว่าเราคือไม้แขวนที่ดี
เออ นี
เพราะฉะนั้นเสื้อจะเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรเราเป็นไม้แขวนที่ดี
่ อา อย่างแต่ก่อนแบบผู้หลักผู้ใหญ่เขาชอบใส่เสื้อผ้าแบบลูกไม้ นะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าจะให้เด็กรุ่นใหม่ใส่ลูกไม้เขาจะบอกว่าว้ายเสื้อคนแก่อะ
คือเราจะมีเสื้อเราจะเป็นวัยไหนก็ตามถ้าเป็นช่วงที่ต้องประหยัด
อืม
กรุณาอย่าตามแฟชั่นเสื้อผ้าที่มีอยู่จงใช้มันไปโดยไม่ต้องกลัวใครจะบอกว่าเรา out of fashion
อืมเอาล่ะครับอย่างน้อยก็เป็นรสนิยมนะที่เราเลือกใช้กันในยามที่แบบอยากจะประหยัดนะครับแต่ยังมีวิธีการอื่นอีกมันมีเรื่องของอะไรรสนิยมการแต่งตัวด้วยนะที่ทำอย่างไรแล้วให้เราอยู่ในท่ามกลางสถานการณ์ที่ว่ารายได้ของเรามีเท่านี้ก็ใช้เท่านี้สักครู่เดียวกลับมาต่อครับ
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ รักโลกเต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัวเราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth บรารักโลก
Not a collection, it's our mission.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X Be Uncharted. ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a collection It's our mission.
กลับมาช่วงที่ 2 ของคุยอย่างเสรีกับดรเสรีเราคุยเรื่องของการลดรายจ่าย
ด้วยเครื่องแต่งกาย
ด้วยเครื่องแต่งกาย
เมื่อกี้พูดว่าไม่ไล่ตามแฟชั่นใช่ไหม อย่าบ้ายี่ห้อ
แบรนด์เนมตัดออกไป
อย่าบ้ายี่ห้อเด็ดขาด ตอนไปอยู่ช่วงหนึ่งนะเสื้อผ้าพี่ออกทีวีสวยงามนะหลายคนว่าเอามาจากไหน ตอบรู้ไหมพี่ซื้อที่ไหน
ซื้อที่ไหนเหรอ
ลุมพินีไนท์บาซาร์
อ้าวนึกว่าซื้อแบบสั่งตามแบบพารากอน
โอ้ย คือตอนนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าพี่ซื้อที่นั่นราคาโคตรถูกเลย
เหรอ
นะมันก็ประหยัดอยู่ที่ไม้แขวนเสื้อไง
อ้าวแล้วคุณภาพอะบางคนก็บอกว่าฉันจ่ายในราคาที่แพงก็เพื่อที่จะเอาคุณภาพที่อยู่ให้ได้นานๆ
ไม่จริงเลย ตอบเชื่อพี่ไหม ว่าแบรนด์ดังเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณภาพเหนือกว่าผ้าเสื้อผ้าธรรมดา
ครับ
เขาขายดีไซน์เขาไม่ได้ขายความคงทน
อืม
เพราะฉะนั้นพี่เลิกใช้แบรนด์ พอหลังจากที่พี่เลิกใช้แบรนด์พี่ซื้อของที่ไนท์บาซ่า ตอนหลังนะไนท์บาซ่าปิดไป ตอนพี่ทำไงรู้ปะ
ตัดเอง
เสื้อผ้าพี่ถูกพี่ตัดเองโดยที่วัตถุดิบพี่ถูกมาก
นี่ไง อาครับ
ผ้าพันคอทุกชาติทุกภาษา
ยกตัวอย่างเสื้อที่สวมใส่อยู่นี้อันนี้คือแบรนด์เสรีวงษ์มณฑา
ใช่ไม่มีขายที่ไหนทั้งสิ้น
ทำจากอะไรบ้างครับชิ้นไหนยังไงบ้าง
ผ้าพันคอ
นี่คือผ้าพันคอ
แล้วก็ไปซื้อแขน
แขนนี่จะเป็นผ้า
ก็คือซื้อผ้าชีฟอง
ชีฟองอ๋อ
แล้วก็ตัด
แล้วกางเกงอะครับ
กางเกงก็คือกางเกงยืดธรรมดากางเกงชาวเลพี่ก็ใส่ไป
อื มอืมๆๆ
ทีนี้ ตอนที่พี่เลิกซื้อของที่ในบาซ่าไม่ใช่เลิกซื้อเขาปิดไป พี่ก็ตั้งเป้าหมายใหม่ ซื้อผ้าพันคอ ต๊อบอย่างผ้าพันคอจากเชียงใหม่ที่เป็นรูปลายช้างนะคะ
อาครับ
ผืนละ100ค่ะ
ก็ถูกนะ
พี่ซื้อ2ผืนตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งก็คือต้นทุน200
เดี๋ยวนะบางคนก็จะอาจจะถามมีคำถามว่าโอ้โฮอย่างพี่อีทเนี่ย คือกำหนดเสื้อผ้าวัตถุดิบอะไรต่อมีอะไรเองแต่ค่าตัดเท่าไรกว่าจะ ได้ตัวหนึ่งเนี่ย
ค่าตัดพี่ก็ไม่ไปตัดร้านแพงสิพี่ตัดร้านริมถนนในวันหลังจะพาต๊อบไปร้านที่พี่ไปตัดเสื้อต๊อบจะไม่เชื่อว่าเสื้อผ้าที่ดร.เสรีตัดมาจากร้านนี้
แต่เวลาคนดูทักมาหรือเจอกันแบบตัวๆข้างนอกเนี่ยก็บอกโอ้โฮอาจารย์เสื้อสวยจังเลย
คงนึกว่าพี่ตัดกับดีไซเนอร์ใช่ไหม
เนี่ยราคาเท่าไรไม่เคยเห็นแต่สไตล์แบบนี้เลย
คือราคาตัดของพี่มีตั้งแต่800ถึง 1,500 แล้วแต่แบบ
อืม
ใช่ไหม
อา
เพราะฉะนั้นพอพี่ซื้อวัตถุดิบมา200 300ราคาพี่ก็ถูกลงตั้งเยอะแยะตอบนี่คือพี่หนีเรื่องของแบรนด์เนมนะคะ
มา แล้วสังเกตว่าพี่ใส่เนี่ยก็มันเหมาะทุกสถานการณ์แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากรู้ว่าโอเคแหละพี่บอกว่าไม่ควรไล่ตามแฟชั่นใช่ไหมแล้วอย่างงี้รสนิยมของเราล่ะ
ต๊อบเอ้ยถ้าเกิดต๊อบออกแบบเป็นแล้วก็ต๊อบผสมสีเป็นคนเขาก็ยกย่องรสนิยมแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมอย่างตัวนี้พอเราเห็นดำตรงนี้ปั๊บเราต่อแขนเป็นดำแล้ว
ครับ คือไม่ได้แบบเป็นลายอย่างเงี้ยทั้งตัวแล้วข้างหลังมีลูกเล่นด้วย
ใช่
ใช่ไหม
เราก็ต้องออกแบบให้มันสวยงามไม่มีใครว่าเราเชยหรอกค่ะ
อา อืม
พี่ออกรายการโทรทัศน์เนี่ยแฟนคลับบางคนนั่งจ้องเสื้อผ้า
<chuckles>
คือจริงๆแล้วนะในโทรทัศน์เนี่ย
จ้องพระจ้องแหวน
เขาจะจ้องแหวนจ้องกำไรจ้องพระและจ้องเสื้อ
อา อา
ก็คือแสดงว่าเราต้องทำดีก็ถึงได้จ้องเราใช่ไหมคะ
อืมๆใช่ๆ
ทีนี้เมื่อเราใช้เสื้อผ้าไปจนเราเบื่อแล้วเนี่ย ต๊อบอย่าอายที่จะเอาไปขาย
เอาไปขายต่อเป็นมือสองเหรอครับ
โอ้ยนี่โปรดิวเซอร์ของพี่นี่แหละเขารับเสื้อพี่ไปขายเปิดท้ายรถนะจ๊ะ
อืมๆๆ โอ้โฮเขากำไรเยอะไหมหรือเขาขาดทุนครับพี่
ไม่ คือเราตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้เพราะเราไม่ใส่แล้ว
อา
คือถ้าสำหรับเราเนี่ยพับอยู่ในตู้เนี่ยคือค่าเป็นศูนย์ต๊อบ
อืม
คือค่าเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นพี่ก็บอกโปรดิวเซอร์เขาเอาไปขาย
หมอพ่อของเราก็มีผลิตมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆในจังหวะที่เรามี
ก็คือเรามีที่จริงแล้วนะตอนนั้นเนี่ยมันคือต้มยำกุ้งนะที่พี่ให้เขาไปขาย
อา ครับ
ทีนี้ต้มยำกุ้งมันก็มีคนรวยบ้างคนจนบ้างอะไรต่างๆไอ้เราไม่ได้จนหรอกแต่เรามีเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้ที่เราไม่ใช้แล้ว
อืม อืม
ก็ให้เขาไปขายอู้ก็ได้ตังค์มาเยอะนะ
อืม
และในขณะเดียวกันเนี่ย คุณวสันต์ เบนซ์ทองหล่อซึ่งแกเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ครับๆๆอ๋อเจ้าของเบนซ์ทองหล่อ
ตอนนั้นเนี่ยแกก็เปิด โชว์รูมของแก ให้เป็นการขายของคนเคยรวย
อืม
คนเคยรวยโอ้ยตอนนั้นพี่เอาสร้อยเอาแหวนเอากำไรที่เราไม่ใส่แล้ว
อือฮึ
คือเรามีเยอะอ่ะแล้วก็เสร็จแล้วบางตัวแล้วก็ใส่บ่อยๆแต่บางอันเราอุ้ยตายแล้วนี่6 เดือนแล้วนะเราไม่เคยใส่อันนี้เลยเฮ้ย8 เดือนไม่เคยใส่แสดงว่าเราไม่ชอบมันแล้วพี่เอาไปวางขายค่ะ
อา ครับ อืม
ไปวางขายกับคุณวสันต์น่ะได้ตังค์มาตั้งเยอะ
อืม โอ้อ้าวก็ถือว่าเป็นการแบ่งเขาเรียก <tsk> ไม่เป็นภาระกับเรื่องของการแต่งกายเราได้2วิธีแล้วนะเรื่องของการประหยัดจากการกินการประหยัดจากการแต่งกายแต่งกายก็ต้องมีการ mix and match จับคู่กันเสื้อกางเกงทำให้ดูรสนิยมนั้นไม่เชยนะครับแล้วทีนี้นอกจาก2วิธีนี้มีวิธีอื่นแนะนำบ้างไหมครับ
วิธีที่3ซึ่งอันนี้พี่สอบตก
อะไรอะเครื่องสำอาง
การติดตามสิทธิที่เราพึงได้ต๊อบเอ้ยพี่มีแต้มทรูเนี่ย
อ๋อๆๆ
ล้นฝา
<laughs>
แล้วก็ พอจะไปใช้
อืม
หมดอายุแล้วค่ะ
แต้มบัตรเครดิตก็เยอะใช่ไหม
แต้มบัตรเครดิตแต้มบัตรเครดิตสมัยก่อนนี่พี่ไม่ห่วงเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่เอาไปแลกตั๋วเครื่องบิน
อาครับ
แต้มน้ำมัน
อา
เขาอุตส่าห์เตือนมาใน SMS นะคะ
หมดอายุใช่ไหม
คุณมีน้ำมันคุณมีแต้มอยู่เท่านี้สามารถแลกเป็นเงินสดได้เท่านี้จะหมดอายุเท่านี้เอาจนหมดอ่ะ
อา อา <chuckles>
คือจริงๆแล้วคนเราเนี่ยถ้าอยากจะประหยัด
อาๆๆ
จงรู้ และใช้สิทธินั้น
อืม
นะครับ อย่าง พี่เหมาเนี่ยนะ แกจะเป็นคนชอบช็อปโลตัส
อาอ๋อเขามีแต้มนี่
เพราะโลตัสจะมีว่าซื้อเท่านั้นได้ลดเท่านี้ซื้อเท่านี้ได้ลดเท่านั้น
อา ใช่ๆมี cashback ด้วยนะบางทีก็
เวลาพี่ไปซื้อที่อื่นแกบอกซื้อที่อื่นทำไมทำไมไม่ซื้อที่โลตัสโลตัสมีสิทธิเพราะฉะนั้นบัตร
อา อา
True Black Card
อืม
นะคะ บัตรสะสมแต้มนะคะ แล้วก็การที่มีส่วนลดอย่างสมมติว่าเวลาพี่จะไปซื้อของ Max Value เนี่ยพี่จะไปซื้อวันพุธ เพราะวันพุธเนี่ยเขาให้ 5% ซื้อ100 บาทได้คืน5 บาท
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปซื้อแล้วก็เสร็จแล้วเราก็เอาคูปองที่ได้เนี่ยไปซื้อในวันหลังแล้วก็ได้ส่วนลด
อืมใช่คือมันจะมีคุณค่ามากถ้าเราไม่หลงลืมหรือเราวันหมดอายุอะนะ
ใช่ อ๋อแต่มีอยู่อย่างที่พี่ไม่เคยลืมเลยนะ
อะไรครับ
บัตร 3% ของ Home Pro
<chuckles>
<laughs> อันนี้พี่ใช้ทุกครั้งเลย
อาๆ
คือ วิทยาลัยที่พี่สอนเนี่ยนะมหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยมันอยู่ชั้น8 Home Pro อยู่ชั้น2งั้นเวลาพี่จะซื้อของเข้าบ้านไปซื้อ
อา ก็เดินผ่านอะ
Home Pro
ใช่ อืม
ซึ่ง เราก็มีบัตร Home Pro ซึ่งเป็นบัตรของกรุงศรีนะแล้วเราก็รูดสมมติไม่มีแคมเปญอะไรเลยไม่มีเลยนะต๊อบอย่างน้อย 3% แต่เสร็จแล้วเขาก็จะเล่นกับบัตรเครดิตเนาะถ้าเป็นบัตรนั้นได้อีก 8% บัตรนี้ได้ 7% เราก็ใช้ แล้วก็เสร็จแล้วแคชเชียร์เขาดีมากนะต๊อบ เวลาต๊อบไปซื้อของครั้งต่อไป เขาจะเปิดเบอร์ต๊อบนะ แล้วก็บอกคุณมีแต้มอยู่เท่านี้นะคะจะใช้เลยไหมคะถ้าใช้ได้ลด218 บาทค่ะอะไรอย่างเงี้ย
แม้แต่บางทีคนที่แบบเก่งการตลาดรู้จักโปรโมชั่นเขาก็จะหวงนะบอกยังไม่ใช้ยังไม่ใช้เพราะว่าถ้าใช้ตอนนี้เดี๋ยวจะไม่สามารถจะเอาแต้มเนี่ยไปแลกอันที่ ของข้างหน้าได้
จ้าถ้าไม่ลืมกรุณานะคะ
<laughs> สุดท้ายก็มาเสียดายภายหลัง
แต่ถ้าลืมมาใช่เหรอค่ะ
เอาละครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะ3วิธีที่วันนี้เนี่ยเราคุยกันช่วงแรกนะที่คุยเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิพิเศษว่าจะลดรายจ่ายอย่างไรแล้วแต่ต้องคิดให้ดีนะจะไปห้างจะไปอะไรก็แต่ใช้การแลกแต้มระวังจะไปเสียเพิ่มนะตรงนี้แหละถ้าไปเสียเพิ่มนี่อันนี้แปลว่าเป็นภาระให้กับตัวเราเองแล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ รักโลกเต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัวเราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth รารักโลก
Not a collection, it's our mission.
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคุยอย่างเสรีกับดร.เสรีนะครับเราเห็นสิทธิพิเศษเราเห็นวิธีการแนะนำกันแล้ว
ทีนี้เรื่องแต้มที่ต๊อบพูดมาเมื่อกี้นะคะสิ่งที่จะทำให้ดี ก็คือแคชเชียร์ควรจะต้องแนะนำเรา
โอ้แต่บางที่แคชเชียร์เขาก็
คือถ้าแคชเชียร์อุบอิบเนี่ยนะเราก็จะลืม
เสียสิทธิ์ด้วยซ้ำ
แต่แคชเชียร์ที่โลตัสดี
อ่า
แคชเชียร์ที่โฮมโปรดี
อ่า
นะคะ แคชเชียร์ของกลุ่มเซ็นทรัลซึ่งเรามี The One Card
ครับ
พวกนี้ดีค่ะ
อ๋อเคยเจอผมเคยไปด้วยแล้วเขาก็เห็นเขาแนะนำ
เขาจะบอกเลยมีแต้มเท่านี้นะคะ
จะแลกเลยไหมหรือจะเอาไปทำนี่ดี
โอ้โหซื้อของ 30,000 กว่าบาทปรากฏจ่ายแค่10,000 กว่าบาท
เออ
ลดไปเยอะเลยทีเดียวเพราะแต้มเรามีอยู่
โอ๊ยของผมเคยใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อหนึ่งเนี่ยนะโอ้โฮเดินรับของฟรีกินอิ่มเลยมื้อหนึ่งอะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องแนะนำเรา
อา
ทีนี้เมื่อกี้ต้อบอกสะสมเอาของใหญ่อันนี้เรื่องจริงถ้าจะเอาของใหญ่นะคะ แต่ ถ้าเราเป็นคนขี้ลืมอย่าไปคิดเอาของใหญ่เลยค่ะถ้าเขาบอกตอนนี้นะคะจะได้ลด30 380เอาเถอะค่ะตอนนี้จะได้ลด420เอาเถอะค่ะเพราะสะสมไปสะสมมาจะได้เจอคำว่าหมดอายุแล้วค่ะ
งกแต้มสุดท้ายแล้วใช้ไม่ทันนะฮะ
หมดอายุค่ะ
หมดอายุเสียก่อนนะครับเอาล่ะครับนี่ก็คือทางเลือกแล้วก็วิธีแนะนำเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆช่วยกันนะครับเพื่อเราจะได้ มีรสนิยมเราจะได้อยู่กันนะฮะกับเรื่องของการทำมาหากินในแต่ละวันท่ามกลางเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะให้พี่อีทมาช่วยคุยกันหน่อยว่าเรื่องของค่าไฟที่หลายคนบ่นแพงจะมีวิธีปรับตัวอย่างไรในยุคที่แบบอากาศก็ร้อนค่าไฟก็พุ่งนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราทั้งคู่พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ